งานพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี 2564 วันที่ 18 สิงหาคม 2564 ณ บริเวณนิทรรศการดาราศาสตร์และอวกาศ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.พัชรินทร์บัวสนิท ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ประธานในพิธี กล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางพัชรินทร์บัวสนิท ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ เจ้าหน้าที่ และคณะกรรมการทุกฝ่าย ที่ได้มาพร้อมเพรียงกันณสถานที่แห่งนี้ ล้วนสำนึกและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐอย่างหาที่สุดมิได้ เป็นที่ยอมรับกันว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาราศาสตร์ ทรงมีความเชี่ยวชาญทางด้านดาราศาสตร์ เทียบเท่ากับนักดาราศาสตร์สากล พระองค์ทรงวางรากฐานที่จะนำวิทยาการใหม่ของตะวันตก ตลอดจนความรู้ทางวิทยาศาสตร์แผนใหม่ และเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริหารประเทศอย่างระมัดระวัง และดัดแปลงให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อม และสถานการณ์ของประเทศ สิ่งใดแปลกใหม่ แม้ไม่ทรงได้เคยรู้มาก่อน ก็ทรงตั้งพระทัยติดตามศึกษาหาความรู้ด้วยน้ำพระทัยของนักวิทยาศาสตร์ เมื่อนักวิทยาศาสตร์ไทยได้มีการประชุมกัน เพื่อพิจารณาหาวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ได้ตกลงมีมติเลือกวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงคำนวณคาดหมายไว้ว่าจะเกิดสุริยุปราคาที่ตำบลว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และเสนอขอความเห็นชอบจากรัฐบาล สมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี มีมติเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2525 อนุมัติให้วันที่ 18 สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ โดยเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2525 เป็นต้นไป และได้ประกาศยกย่องว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย นับว่าเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม แสดงกตัญญูตากตเวที ถวายเครื่องราชสักการะ ด้วยเดชะและพระบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และอำนาจสัตยาธิฐานแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต อัญเชิญดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงรับเครื่องราชสักการะของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นพลังส่งเสริมให้แก่เหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในการสร้างความเจริญก้าวหน้า ส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ อันจะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศชาติสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ลำดับถัดไปจะเป็นการกล่าวบทอาศิรวาทเพื่อสดุดีและยกย่องเชิดชูพระเกียรติคุณและพระปรีชาความสามารถ ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ลุ18 สิงหาคมมาศ ไทยทั้งชาติน้อมสำนึก ลำลึกถึง สมเด็จพระจอมเกล้ายังตราตรึง ดวงใจซึ้งพระคุณ การุณไทย ด้วยเลิศล้ำปีชาความสามารถ สรรพศาสตร์เลืองรอง ส่องสดใส ช่วยให้ชาติปรากฏชื่อ ระบือไกล ล้ำสมัยเช่นอารยชน วิทยาศาสตร์เปลืองปราดประกาศกล่าว ถึงชาติแห่งดวงดาวห่วงเวหน เชี่ยวชาญเลิศสุดวิชา ปัญญาชน ประเสริฐล้นรู้อุปราคา ทิวากอ ลุ18 สิงหาคมมาศ ตกวันวิทยาศาสตร์ชาติเราขอ ประทานพรให้ชาติเปลืองปราดพอ เพื่อสารก่อศาสตร์วิทย์ นิจนิรันดร์ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านกล่าวคาถาบูชาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โดยพร้อมเพรียงกันครับ มหามกุฏมหาราชา จตุโถปัทวิสโล สยามานัง สุปตารโข สัพพสิทธินิโยชโก เอตัสสะอานุภาเวนะ โหตุเม สัพพภายกัง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจัง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ผู้ทรงปกปักรักษาสยามรัฐให้ร่มเย็น ทรงวางรากฐานความสำเร็จทุกอย่างให้ประเทศชาติ ด้วยพระบรมเดชานุภาพแห่งองค์กษัตริย์ธิราชเจ้าองค์นั้น ขอความสำเร็จในหน้าที่การงาน กิจการสรรสร้าง ลาภยศสุขสรรเสริญ ชัยชนะ จงมาเป็นพลวะปัจจัย ประสิทธิประสาทพรชัย ให้แก่ข้าพเจ้าทุกอย่างเทอญ เชิญทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับพระองค์ท่านนะครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผอ.พัชรินทร์บัวสนิท ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ประธานในพิธี จุดเครื่องทองน้อยและถวายพวงมาลัยสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พร้อมถวายความเคารพ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญนายรักศกอภิวงศ์คำรองผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ครับ ขอเชิญข้าราชการพนักงานราชการและบุคลากรทุกท่านถวายพวงมาลัยตามลำดับครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เชิญทุกท่านนั่งลงครับ พนมมือครับ ถวายบังคม พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หมดลุกขึ้นครับ หมดต้ม ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศีลกา นพภูมิบาลบุญญาดิเล เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เอ็นศิลาพ่อพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสลิด ดัง หวังว่าหาลือไทย ดูจะถวายชัย ชัยโย ครับก็เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ งานพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะครับ เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ประจำปี 2564 ในวันนี้วันที่ 18 สิงหาคม 2564 นะครับณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ครับ ขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีครับ ท่านผอ.พัชรินทร์บัวสนิท ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์นะครับ นายรักศพอภิวงศ์คำรองผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ คณะอาจารย์ข้าราชการพนักงานราชการและบุคลากรทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมพิธีในวันนี้ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ